ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสังคมที่ทำร้ายคนในชาติ ซึ่งทุกภาคส่วนจะต้องร่วมกันเดินหน้า แก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมในทุกมิติ เพื่อกวาดล้างขบวนการยาเสพติดให้หมดไปโดยเร็ว รวมถึงเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนอีกทางหนึ่งด้วย กองกำลังชายแดนกองทัพบกได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เปิดยุทธการกวาดล้างสกัดกั้นอย่างเข้มงวด ทั้งด้านการข่าว การลาดตระเวน การสนธิกำลังเข้าค้นเป้าหมาย การปะทะกับขบวนลำเลียงยาเสพติด การจัดตั้งจุดตรวจ จุดสกัดบริเวณด่านพรมแดน ตามช่องธรรมชาติ และเส้นทางคมนาคม การสร้างเครือข่ายติดต่อสื่อสาร ส่งผ่านข้อมูลระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคง เพื่อใช้ในระหว่างปฏิบัติการติดตามขบวนการยาเสพติด รวมทั้งการประสานความร่วมมือกับผู้ประกอบการขนส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์ ปิดช่องทางการลักลอบลำเลียงยาเสพติด และการแจ้งเบาะแสจากประชาชน ด้วยความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่ทหาร เป็นผลให้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถยึดได้ ยาบ้า สองร้อยสามสิบเอ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเก้า เม็ด เฮโรอีน สองพันแปดร้อยสิบสอง กิโลกรัม ไอซ์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม กัญชา สามหมื่นสองพันหกร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม พืชกระท่อม สี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม รวมทั้งส่งผู้ต้องหาดำเนินคดีตามกฎหมาย จำนวน เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งมีการติดตามความคืบหน้าทางคดี และขยายผลสู่ต้นตอของขบวนการลักลอบขนยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ สี่ กองกำลังผาเมือง กองทัพภาคที่ สาม ได้ร่วมกับชุดปฏิบัติการของศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติด ชายแดนภาคเหนือ เข้าตรวจค้นและจับกุม กลุ่มขบวนการลักลอบนำเข้ายาเสพติด บริเวณตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ตรวจยาบ้า สองล้านเก้าแสน เม็ด เฮโรอีน หกสิบสอง ถุง รวมน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ดจุดสอง กิโลกรัม พร้อมด้วยอาวุธปืนลูกซองและลูกระเบิดขว้าง ภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดอย่างเข้มข้นที่ปรากฏเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะในพื้นที่ตามแนวชายแดน นับเป็นปฏิบัติการที่ต้องใช้ศักยภาพของหน่วยงาน และเจ้าหน้าที่หลายส่วน ความร่วมมือด้านการข่าวที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการเฝ้าตรวจค้นด้วยความอดทน และต่อเนื่อง รวมทั้งการขยายผลไปถึงต้นตอ ซึ่งกองทัพบกเชื่อว่าการทุ่มเทในมาตรการหยุดยาเสพติดไว้ที่แนวชายแดน ที่กองกำลังชายแดนในทุกพื้นที่กำลังปฏิบัติอยู่ณขณะนี้ จะเป็นส่วนช่วยในการป้องกันสังคมไทย ให้ปลอดภัยจากพิษภัยของยาเสพติดได้อีกทางหนึ่ง